สวัสดีค่ะ บี ทู ดับเบิลยู ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการห้องพักแบบไหนดีคะ
มีอะไรนะ
ตอนนี้นะคะก็จะมีห้องที่แนะนำค่ะ Luxury Sea View ค่ะ เหมาะสำหรับคู่รักนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าสนใจหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นห้องประเภทนี้นะคะ จะราคา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ นี่นะคะพร้อมอาหารเช้าค่ะ ลูกค้าเซ็นบนนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นห้องแปดหนึ่งศูนย์ค่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย อยากได้อ่ะ ไม่มีตังค์อ่ะทำเนี่ย อุ้ยใบนี้ก็สวย อืมถ้ามีตังค์นะ โดนแน่ ถ้ามีนะจะถือให้ทั่วเลย อืม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรัก
หืม
เห็นกระเป๋าตังค์กูปะ
ไม่เห็น
มันหายอ่ะ
ทำไมอ่ะ หายไปได้ไงก็เธอวางอยู่ตรงโต๊ะไม่ใช่หรอ
เขาจำไม่ได้อ่ะ
อ้าวไปลืมไว้ไหนหรือเปล่า
เขาไม่รู้
อ้าวแล้วทำไงเนี่ย
ลงไปดูให้หน่อยดิ
เธอก็ลงไปสิขี้เกียจลง
ลงไปดูให้หน่อย
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยลงไปตอนกินข้าวทีเดียว
อุ้ยใช้แค่นี้ก็ไม่ได้ไปไป น้องคะ
ไม่ทราบว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
กระเป๋าสตางค์พี่หายค่ะ
แล้วหายที่ไหนล่ะคะ
ไม่ทราบค่ะพี่จะมาขอดูกล้องตอนนี้
ทางเราต้องติดต่อผู้จัดการให้มารับทราบก่อนนะคะ
อีกนานไหมคะ
อืมถ้าได้เรื่องยังไงทางเราจะรีบติดต่อไปนะคะ
โอ้ย ไม่รู้เรื่องเลย
ผู้จัดการเชิญลูกค้าไปพบที่ห้องค่ะ
ครับ
ตกลงอะโรงแรมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วจะให้ลงไปดูกล้องเพื่อ
ดูไปมันก็ไม่เห็น กล้องก็ไม่ชัดอีก
ไรสั่นล่ะ
ทางเราจะรับผิดชอบโดยการเปิดกล้องวงจรปิดให้คุณดูนะคะ แต่จากการที่เราได้สอบถามพนักงานของเราแล้ว ของที่หายไปของคุณเกิดจากความสะเพร่าของคุณเอง ทางเราจึงไม่รับผิดชอบ ของเกี่ยวกับของที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะขอดูกล้องหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ เป็นกล้องวงจรปิดตอนที่คุณเดินเข้าห้อง
ก็คุณนั่นแหละ ล่าสุดอะคุณเอากระเป๋าตังค์ฉันไปใช้
อ้าว
จะมาอ้าวอะไร
แล้วทำไมพูดอย่างเงี้ย ผมผิดเฉยเลย
อืม
ทั้งทั้งที่คุณตอนลงไปอะคุณปิดประตูห้องไม่แน่นอะ
ทำไมคุณไม่บอกฉันล่ะ
แล้วความผิดใครล่ะ
ความผิดคุณนั่นแหละ
ไม่
ก็คุณไม่บอกฉันนะ
มันไม่ผิดก็ไม่ผิดอ่ะ
ไปไกลๆเลยไปไม่อยากจะเห็นหน้า
เออไปก็ได้เดี๋ยวซื้อของกอล์ฟให้สองใบ
ไม่เอา